เราเริ่มด้วยการเก็บผักเคล ลมแรงมากเลย ลมแรงมากค่ะวันนี้ อุ้ย ลืมไป ลืมเอากรรไกรมา คุณหนูพรบอกอยู่ว่าควรจะใช้กรรไกรตัด หนึ่งใบพอไหม เอาไปสักสองใบแล้วกันเนาะ เผื่อใบเดียวไม่พอ โอ้ย ขอโทษเด้อผักเคล นี่ค่ะ สองใบก็เหลือกินเหลือใช้ สะอาดนะคะ ไม่ต้องล้าง เดี๋ยวเราไป ปั่น Smoothie สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำนี่ค่ะ เคลปั่นนะคะ Smoothie ปั่นใส่นมและโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตรสชาติเมืองไทยนะคะ มันเขียนว่าไทยแลนด์ ง่ายๆค่ะ อืม เราจะเริ่มด้วยการใส่อันนี้ก่อนนะ โยเกิร์ต พอดีเพิ่งกลับมาจากงานกะดึก เมนูเคล เมนูแรก จะว่าเมนูแรกก็ไม่ถูกนะ ทำกินมาหลายมื้อแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ แต่ว่าเป็นพวกสลัดนะ ส่วนมากก็จะเอามาใส่สลัด เราก็จะฉีกมันนิดนิดนึงเนาะ เนี่ยแบบเนี้ย ใส่ลงไป ใบเดียวพอไหม ก้านยังไม่ใส่ดีกว่าเนาะ กลัวเส้นใยมันจะเยอะเกิน ปั่นเลย ใส่นม เพิ่มนม รู้สึกว่ามันจะ ติดค่ะ ปั่นไม่ไป เดี๋ยวเอาตะเกียบออกก่อน ต้องเพิ่มนม ดูสิ ชิมนิดนึง ชิมนะคะชิม โอเคแล้ว ที่เหลือเราก็ใส่แก้วแล้วก็เอาใส่ในตู้เย็นเนาะ เหลือหน่อยนึงเอาไว้ให้คุณพ่อทิกชิม ไม่กล้าทำเยอะเพราะว่า คุณพ่อทิกค่อนข้างเรื่องมากนิดนึงนะ ก็ให้เขาชิมก่อนถ้าเขาชอบเดี๋ยวค่อยทำให้เขาต่างหากเนาะใบนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อทิกชิมแล้วชอบก็จะเอาใบนี้มาทำให้เขาเนาะ ดูความใหญ่ของเขาซะก่อน สวยงามมากค่ะ ใส่โยเกิร์ตกับนมแล้วก็ผักเคลหนึ่งใบ <laughs> สวยมาก เข้ากันดีค่ะ Smoothie ใส่ผักเคล ทานเป็นมื้อเช้าเป็นระหว่างมื้อ กินเล่นๆ ได้สบายเลยนะคะ คือว่ามันไม่อิ่มนะ แต่ว่ากินแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่นค่ะ อืม เดี๋ยวจะดื่มเผื่อทานเผื่อทุกคนเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่ก็คือผักเคลใบเดียวนะคะเนี่ยใหญ่มากเลย